ถ้าจะให้มรรคผลของตนประกอบด้วยองค์ฌานที่สูงกว่านั้นก็ต้องเป็นคนที่ได้ฌาน เอาอย่างนี้นะ ถ้าไม่ได้ฌานเลย เจริญวิปัสสนาอย่างเดียว บรรลุมรรค จะมรรคไหนก็ตามนะครับ พอบรรลุมรรคปั๊บ ประกอบด้วยองค์ฌานทันที เมื่อไม่เป็นคนมีฌานมาเลย องค์ฌานมีห้าครบ นับว่ามรรคของท่านผู้นี้ประกอบด้วยปฐมฌาน หรือว่าเป็นคนได้ฌาน แต่ว่าได้แค่ปฐมฌาน เข้าฌานก่อนออกจากฌานปรารภนามรูปเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผล มรรคที่บรรลุก็ประกอบกับปฐมฌานนั่นแหละ เพราะตัวได้แค่ปฐมฌานแม้ใช้ฌานเป็นบาทแต่ฌานที่เป็นบาทนั้นคือปฐมฌาน หรือว่าได้หลายฌาน แต่พอใจในอันที่จะใช้ปฐมฌานเป็นบาทเจริญวิปัสสนา เข้าปฐมฌานออกจากปฐมฌานเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผล คราวนี้มรรคผลก็จะประกอบกับปฐมฌานนั่นแหละก็ได้อีก แต่ถ้าจะเป็นคนได้หลายฌาน มรรคผลจะประกอบกับฌานสูงสูงก็ต้องใช้ฌานสูงสูงนั้นเป็นบาทเจริญวิปัสสนาเป็นอย่างนี้ ก็เป็นนั้นว่าพวกท่านทั้งหลายถ้าหากว่าท่านไม่ได้เจริญฌาน บางคนอาจจะพยายาม มากมายแล้วก็ได้ในการเจริญสมถะเพราะอยากจะเป็นประเภทสมถยานิก แต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จ ขนาดเอาเคล็ดนั่งอยู่ที่นอกฌานก็ยังไม่ได้ฌานอีก ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ เป็นอันว่า ถ้าสามารถเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลได้มรรคผลนั้นท่านประกอบด้วยปฐมฌาน ขอให้ทราบว่าฌานเป็นโลกีก็มีเป็นโลกุตระก็มี องค์ฌานที่ประกอบอยู่ในมรรคจิตผลจิตนั้นเป็นองค์ฌานโลกุตระ ฌานโลกุตระมีอะไรเป็นอารมณ์ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าฌานโลกี ก็มีดวงกสิณมั่งอะไรมั่งสัตว์บัญญัติเจริญพรหมวิหาร ถ้าหากว่าเป็นอรูปกรรมฐานโน่นก็มีอากาศหาที่สุดไม่ได้เป็นอารมณ์บ้าง อะไรต่ออะไรอย่างที่เราเรียนแล้วไม่มีการเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถามเหตุผลเกี่ยวกับข้อนี้เพิ่มเติมสักเล็กน้อยผมพูด อย่างนี้ผมก็พูดตามตำรา ชานโตวุฒานะตมะเววะชานัง สมนุปัสสามิอนิจจาทิโต แปลว่าออกจากฌานก็พิจารณาฌานนั้นนั่นแหละ โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้น ฌานโตวุฒานะ ออกจากฌาน ทำไมต้องออกจากฌาน จึงเจริญวิปัสสนาได้ อยู่ในฌานเจริญวิปัสสนาได้ไหม เข้าฌาน เราสำเร็จฌานมาจากการเพ่งกสิณ พอได้ฌานแล้วก็เข้าฌาน ระหว่างอยู่ที่ในฌานนั่นแหละเจริญวิปัสสนากำหนดนามรูปไปได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ได้เลย
ไม่ได้
ด้วยเหตุผลแหละ
คนละอารมณ์ อารมณ์ไม่เหมือนกันค่ะ
นะ อย่าลืมว่าฌานเป็นอัปปนา ถ้าเปลี่ยนอารมณ์เป็นนามรูปได้ก็มันก็ไม่ใช่อัปปนาสิครับ เราจะเจริญวิปัสสนา อารมณ์ที่ควรแก่การเจริญวิปัสสนาคืออะไรนามรูป เพราะฉะนั้นจะอยู่ในฌานไม่ได้ จิตจะเป็นไปเกี่ยวกับว่าเป็นฌานอยู่ ก็จะดูเฉพาะไอ้ดวงกสิณเท่านั้นแหละเป็นต้น ไม่อาจจะเปลี่ยนไปรู้อารมณ์อื่นได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนมารู้นามรูปเพราะจะประสงค์จะเจริญวิปัสสนาก็ต้องออกจากฌานซะก่อน ตอนออกใหม่ๆองค์ฌานมันยังชัดนะ บางท่านเรียนอภิธรรมเขาเรียกว่าแก่อภิธรรม แต่จนกระทั่งไม่คำนึงถึงของจริง พอออกจากฌานฌานหมดไปแล้วว่าองค์ฌานดับไปหมดแล้วหมดไปแล้วว่าเอาที่ไหนมาดูล่ะ เขาบอกเขาแนะนำเหรอว่าการเจริญวิปัสสนาใช้คณิกะปัจจุบัน ปัจจุบันโดยขณะ เปล่า สันตติปัจจุบัน ปัจจุบันสืบต่อจึงจะเห็นความจริง ของนามของรูปได้ จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นขณะขณะ เราไม่อาจจะเจริญวิปัสสนา เห็นจิตเกิดดับเป็นขณะขณะได้ เหตุผลง่ายๆเอาอย่างนี้ จิตนะเกิดขึ้นพร้อมกับสองดวงได้ไหม ต้องดวงใดดวงหนึ่ง ทีนี้ดวงหนึ่งเป็นกรรมฐาน ถ้าเราจะดู อย่างปัจจุบันโดยขณะไม่ใช่สันตติ จิตซึ่งเป็นผู้ดูนั้นก็ต้องเกิดขึ้นพร้อมกับจิตที่ถูกดูนะสินะ เพราะว่าถ้าหากว่าจิตที่ดูมาทีหลัง ไอ้จิตผู้ถูกดูมันดับไปแล้วอ่ะไม่เป็นปัจจุบันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะ อดีตโดยขณะไปแล้วอ่ะนี่ จะเอาปัจจุบัน ตอนจิตนั้นตั้งอยู่เราไม่อาจจะดูจิตนั้นได้ เพราะว่าจิตผู้ดูยังเกิดไม่ได้ จิตผู้ถูกดูกำลังเกิด โทสะกำลังเกิด และมีโลภะเกิดขึ้นขณะเดียวกันนั้นได้ไหมล่ะ อย่างนี้ชัดเห็นไหม แต่ขอให้ทราบว่าอย่างอื่นก็เหมือนกันหมด แม้โทสะด้วยกันโทสะดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นดวงที่สองก็ยังเกิดไม่ได้ นะฮะต้องให้ดวงที่หนึ่งดับไปก่อนอย่างนี้เลยนะครับ ยังเป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นสันตติต้องใช้สันตติปัจจุบัน อดีตปัจจุบัน อดีตนั้นมัน โดยขณะนั้นมันดับไปแล้วนะครับ อดีตโดยขณะนั้นมันดับไป แต่ว่า ไอ้ความรู้สึกของจิตดวงนั้นน่ะนะครับมันยังไหลไปตามความสืบต่อของจิตอยู่ เราเกิดความโกรธขึ้นมานะครับความโกรธยังเป็นไปในจิตสันดานที่สืบต่อของเราอยู่ไปได้สักอยู่สักหน่อยหนึ่งนะ อะไรอะไรก็เหมือนกันโลภะโทสะเมตตากรุณาเป็นอย่างนี้หมดเพราะฉะนั้นพอเกิดขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกสืบต่อไปหน่อย คนเข้าฌานออกจากฌานใหม่ๆความรู้สึกขององค์ฌานวิตกวิจารเป็นต้นยังปรากฏชัดอยู่ในความรู้สึก พิจารณาได้คราวนี้ ทั้งที่ตัวสภาวะนั้น ว่าโดยขณะนั้นไม่มีแล้ว นะ ว่าโดยขณะไม่มีแล้วดับไปแล้ว สันตตินั้นเป็นยังไงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนนี้อากาศร้อนเราเดินฝ่าเปลวแดดมา เข้ามาในห้องแอร์ซึ่งมันเย็น พอเข้ามาปั๊บเย็นทันทีหรือเปล่า ก็เปล่ามันต้องอีกสักครู่หนึ่ง ก็ไม่ตากแดดแล้วทำไมถึงไม่หายร้อนทันทีก็เรียกว่า มันมีสันตติสืบต่อมา นี่ก็เหมือนกันนะครับความรู้สึก ขององค์ฌานทั้งหลายนะยังแล่นตามไปในจิตสันดานของเราอยู่ เพียงพอที่จะเป็นอารมณ์ให้กำหนดพิจารณาได้ เห็นความเกิดขึ้นดับไปได้ แม้เห็นความเกิดขึ้นดับไปก็ไม่ใช่ความเกิดขึ้นดับไปโดยขณะอีกนั่นแหละโดยสันตติอีกนั่นแหละแต่แค่นี้ก็เพียงพอในอันที่จะถอน อัตตสัญญาความสำคัญว่าเป็นอัตตาได้แล้ว ใครรู้ ว่าจิตเกิดขึ้นและดับไป ตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นขณะขณะใครรู้ พระพุทธเจ้านะเป็นพุทธวิสัย ไม่ใช่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเลย เพราะฉะนั้น ใครก็ตามเกิดไปเข้ากรรมฐานมารายงาน อาจารย์ตนก็ดีหรือเล่าให้เพื่อนผู้ปฏิบัติร่วมกันฟังก็ดี ว่าแหมฉันได้เห็นจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเป็นขณะขณะอย่างพระอภิธรรมว่าเปียบเลย ก็ควรจะกล่าวถึงคนนั้นว่าฟุ้งซ่านเท่านั้นพอแล้วนะเบาๆ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าเท่านั้นรู้แล้วก็เอามาบอกเรา ถ้าเราจะพิสูจน์เห็นความเกิดขึ้นดับไปไม่อาจจะเห็นเป็นขณะขณะอย่างนั้นได้ ควรจะพูดว่าเห็นเป็นช่วงช่วงก็ได้ อย่างนี้ก็พอไหวนะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันที่บอกว่าปัจจุบันเจริญวิปัสสนาอารมณ์ต้องเป็นปัจจุบันปัจจุบันขอให้ปัจจุบันโดยสืบต่อสันตติ ไม่ใช่ขณะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอันว่า ต้องเข้าฌานก่อนออกมาความรู้สึกของฌานยังชัดเจนอยู่ เพียงพอที่จะให้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ อย่าพูดถึงฌานให้สูงส่งไปใหญ่ นามเห็นนะเขาดูกันได้ไหม เจริญวิปัสสนาได้สิครับเขาก็มีการสอนรูปนามกันเนี่ยนะ อะไรเป็นรูปอิริยาบถใหญ่นั่งเดินยืนนอนนะอะไรเป็นนามการเห็นการได้ยินอะไรต่ออะไร ก็สอนกันอยู่ เป็นอารมณ์ที่ควรแก่การเจริญวิปัสสนา บางทีเราก็มีการกำหนดนามเห็น บางทีก็มีการกำหนดนามได้ยิน เวลาเกิดการเห็นน่ะ จักขุวิญญาณน่ะมีจักขุวิญญาณเกิดสืบต่อติดพันกันหลายดวงหรือยังไง ดวงเดียว ต่อมาก็เป็นจิตประเภทอื่น จนกระทั่งสิ้นสุดวิถี พอมาถึงชวนะในวิถีเดียวกันที่เรียกว่าจักขุทวารวิถีชวนะนั้น ก็มีอารมณ์อันเดียวกันกับจักขุวิญญาณนั่นเองเพราะตลอดวิถีต้องมีอารมณ์อันเดียวกัน คือมีรูปารมณ์เป็นอารมณ์ ไม่อาจจะทำสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นในชวนะทางทวารนี้หรือทั้งห้าเลยได้เลย ในอันที่จะพิจารณา เพราะถ้าจะดูนามเห็น ไอ้ชวนะนั้นก็ต้องเปลี่ยนจากรูปารมณ์ มาดูจักขุวิญญาณนามเห็น ในวิถีเดียวกันต้องมีอารมณ์เดียวกันคือรูปารมณ์ ไม่ใช่จักขุวิญญาณรู้รูปารมณ์แต่พอชวนะ เปลี่ยนอารมณ์เอาจักขุวิญญาณมาเป็นอารมณ์ซะเองอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ ทั้งวิถีถูกอารมณ์บังคับให้รู้คือรูปารมณ์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า จะรู้ จะกำหนดนามเห็นหรือจักขุวิญญาณ มันเป็นอารมณ์ประเภทไหนในบรรดาอารมณ์หกเป็นธรรมารมณ์ เป็นธรรมารมณ์ไม่อาจจะเอาตาไปดูหูไปฟังอะไรได้เลย ขึ้นชื่อว่าธรรมารมณ์จะรู้ได้ก็ด้วยจิตทางมโนทวาร หมดจักขุทวารวิถีซะก่อนขึ้นมโนทวารวิถีคราวนี้จึงมีโอกาสจะกลับมา ดู นามเห็นจักขุวิญญาณนั้นนะครับ ทำไว้ในใจว่าดูนามเห็นนะต่อไปได้ และจักขุวิญญาณในตัวจริงมีอยู่ไหม ดับไปตั้งนานแล้วเพราะเวลานี้จิตมาถึงทางมโนทวารแล้วอะ เห็นไหมเขาก็ยังดูกันได้องค์ฌานก็แบบเดียวกันดูองค์ฌาน นะองค์ฌานหมดไปแล้วตัวสภาวะไม่มีแล้วแต่ความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้น มันยังตามติดพันอยู่ในความสืบต่อของจิต เพราะฉะนั้นจิตวิถีหลังๆก็มากำหนดรู้ได้ ทำความรู้ความเห็นให้ตรงว่าเป็นเพียงนามธรรมได้ เป็นอย่างนี้ นั่นแหละก็เรียกว่าใช้ฌานเป็นบาทเจริญวิปัสสนา
อาจารย์ครับสัพพัญญุตญาณเนี่ยเกิดในชวนะใช่ไหม
สัพพัญญุตญาณ
เกิดที่ชวนะ
แล้วก็ชาวนะ
แล้วไปเห็นจิตก่อนหน้านั้นอย่างไร
อะไร
หมายความว่าสัพพัญญุตญาณก็ต้องเกิดที่ชวนะ ทีนี้ท่านจะเห็นอะไรอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ย้อนขึ้นไปยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะอดีตก็ได้ปัจจุบันก็ได้อนาคตก็ได้ ก็ตามประเภทอารมณ์นั้น ถ้าเป็นธรรมอารมณ์ก็ต้องเป็นไปในทางมโนทวารจะรู้ว่า จิตที่รู้ต้องเป็นไปทางมโนทวาร อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนถ้าพอจิตเป็นจิตพระพุทธเจ้าจะรู้ธรรมารมณ์เกิดทางปัญจทวารก็ได้อย่างนี้ไม่มี <laughs> เพราะธรรมารมณ์เป็นอารมณ์ประเภทที่จะต้องรู้ได้ด้วยมโนวิญญาณที่เกิดทางมโนทวาร
เป็นไปสักกี่วิธี
สักกี่วิถีมโนทวารทางมโนทวารมันก็แวบเดียว
กี่วิถีเลยครับโอ้ถามละเอียดกันถึงขนาดนั้น มาเที่ยวถามในพุทธวิสัย <laughs> ใครจะไปตอบได้นะพระพุทธเจ้ากันมั้งก็น่าจะตอบได้ว่าสักกี่วิธี เอาเป็นว่ามากมายก็แล้วกัน ตกลงว่าในปัญหานี้นะครับ โลกุตระจิต8ดวงก็มีองค์ฌาน แต่ไม่ได้บอกว่าประกอบด้วยองค์ฌานเท่าไหร่ อันจะนับว่าเป็นฌานที่หนึ่งที่สองประการใดอย่างนี้เท่านั้น ส่วนว่าโลกุตระจิต40ดวงนั้นนั่นเป็นเพราะว่า มีการ บอกถึงการประกอบด้วยองค์ฌาน เราก็เลยทราบว่าประกอบด้วยฌานที่หนึ่งที่สองที่สามประการอะไรอย่างที่ว่า ต่างกันแค่นี้นอกนั้นก็ไม่ได้ต่าง เพราะฉะนั้นจึงไม่อาจจะนับจิตเป็น129ดวงได้ ถ้าไปต่อไป129ดวงก็กลายเป็นว่า ไอ้8ดวงนั้นต่างหากจาก40ดวง ที่จริงไม่ได้ต่างหากเขาแจก8ดวงนั้นเป็น40ดวงต่างหาก จาก8มาเป็น40นั่น ถ้าเอา8เข้ามาบวกอีกเพิ่มอีกแล้วไอ้8อะไรอะทีนี้ มันกลายเป็น40ไปแล้วอะ ข้อ19พระอรหันต์ชื่อว่าเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์แล้วในปัญญา เพราะเหตุไรท่านจึงยังมีจิตที่เป็นญาณวิปปยุตพรากจากญาณอยู่
บางกรณีก็ไม่ต้องใช้ปัญญาก็ทำได้
เพราะมันเคยอยู่แล้ว
คือว่าถ้าคนธรรมดาก็ ไม่อาจจะนับว่าผู้ทำให้บริบูรณ์แล้วในปัญญา พระอรหันต์ประเภทเดียวที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำให้บริบูรณ์แล้วในปัญญา พระโสดาบันพระสกทาคามีเป็นผู้ ทำให้บริบูรณ์แล้วในศีล พระอนาคามีเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์แล้วในสมาธิ พระอรหันต์เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์แล้วในปัญญา ก็เป็นนั้นว่าไอ้กิจที่ควรทำเกี่ยวกับปัญญานั้นไม่มีสักแก่ท่านอีกแล้ว เพราะว่าปัญญาท่านเต็มเปี่ยม เมื่อเป็นเช่นนี้ไอ้ชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน ก็น่าจะมีปัญญากำกับไปตลอด แต่ปรากฏว่ามหากิริยา จิตซึ่งเป็นจิตของพระอรหันต์และเป็นประเภทที่ เป็นญาณวิปยุตพรากจากปัญญาก็มีอยู่ เป็นพระอรหันต์แล้วทำไมจิตจึงไม่ประกอบด้วยปัญญา ในคราวนั้นๆทราบไหม
เพราะกิจบางอย่างไม่จำเป็นต้องใช้ปัญญา
โอ้ นั่นแหละอันนี้ไม่ยากนะอันนี้ไม่หนาวอะไรนะปัญหานี้ แต่ชอบพูดกันนักก็เลยเอามาถามซะหน่อย อยากจะทวนตรงนี้นิด เวลาใดที่เราเกิดกุศล แต่เป็นประเภทญาณวิปยุต ในเวลานั้นเป็นเพราะเราถูกโมหะครอบงำใช่ไหม ใช่นะใช่หรือไม่ใช่ อ่ะก็ไม่มีญาณก็แสดงว่าถูกโมหะครอบงำสิไม่ใช่เหรอ
ไม่มียามันต้องมีโมหะไม่ใช่
โมหะไม่เกิดก็จริง แต่ไม่ได้ถูกละนะ
โมหะเป็นอกุศลเจตสิก ต้องประกอบในอกุศลจิตเท่านั้น พวกญาณวิปยุตนี่ เป็นกุศลจิตจะมีอกุศลเจตสิกเข้ามาประกอบได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นที่ตอบว่าไม่ใช่นะถูกแล้วที่ตอบว่าไม่ใช่นะคือใช่ <laughs> นะครับ ถามนิดหนึ่งนะมันมีประเด็นให้ถาม ใครก็ตาม จะทำกิจอะไร ไม่ว่าจะเป็นกิจตื้นๆหรือว่าลึกซึ้งประการใด เป็นอันว่าต้องใช้ปัญญาไปเสียหมด จึงจะสำเร็จกิจนั้นได้ กับอีกคนหนึ่งกิจพวกนี้ไม่เห็นต้องใช้ปัญญา ก็สำเร็จได้คนไหนจะฉลาดมากกว่ากัน
คนที่สอง
คนที่สองสิ อีกคนหมายต้องคิดต้องพินิจพิจารณามากมายแหมกว่าจะเสร็จ อีกคนไม่ต้องพัดอย่างนั้นเลยพิจารณา นะมองดูไป ทำอย่างนี้อย่างนี้สิ อะไรนี่หมูว่างั้นนะครับแล้วก็ทำได้ฉับพลันทันที คนนี้เวลานี้ปัญญาไม่เกิด หรือว่าเกิด กิจนั้นเขาคล่องแคล่วก็ทำได้ฉับพลัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันมันจะได้เป็นเรื่องจริงขึ้นมาหน่อย คนที่เข้ามาทำงานใหม่ๆยังไม่ชำนาญในงานที่เขามอบหมายให้ทำต้องใช้ความคิดความพินิจพิจารณาสุขุมมากมาย จึงสามารถจะทำกิจนั้นๆได้ แต่อีกคนเป็นคนเก่าคนแก่ พอวาง อะไร ไอ้ที่เขาจะทำ เกี่ยวกับ เอกสารหนังสืออะไรก็แล้วแต่เขามองปั๊บก็ทำเปิดเดียวเลย บางทีเงยหน้าคุยกับคนอื่นซะด้วยซ้ำมือไม้ก็ไปด้วย เอาเป็นว่าไม่เห็นว่าคิดอะไร คนแรกนะก็เป็นอันว่าต้องใช้ปัญญา จึงจะสำเร็จ คนที่สองที่พูดถึงไม่ต้องใช้ปัญญาอะไรก็สำเร็จ ทำไมถึงไม่ต้องใช้ปัญญาล่ะ ก็เพราะว่าคุ้นเคยกับงานการนั้นไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ปัญญาก็สำเร็จได้ นะแต่อีกคนนึงเขายังไม่คุ้นเคยเขาก็ต้องใช้ปัญญามาก เพราะฉะนั้น ให้ความเป็น ผู้มีจิตประกอบด้วยญาณวิปยุตในคราวนั้นๆจึงไม่ใช่เป็นเรื่อง ต่ำกว่า ประเภทที่จะต้องมีญาณสัมปยุตเสมอไปมันแล้วแต่ว่า มันเกี่ยวกับกิจอะไร แต่เขาคุ้นเคยดีแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปัญญา แต่ถ้าหากว่าทำมาดักดาน10 ปี 20 ปีนั้น ยังเหมือนกับคนเข้าใหม่อยู่อย่างนี้มันแสดงว่าอะไร ต้องมีปัญญากันซะก่อนจึงจะสำเร็จได้หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่ามานี่โง่ค่อนข้างทึบ <laughs> เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะว่าธรรมะ กับบุคคลนะต่างกันยังไง อีกกรณีหนึ่งนะครับ คนนี้ มาทำกิจอย่างนี้ต้องใช้ปัญญามากมาย อีกคนหนึ่งกิจเดียวกันนะครับ มาพร้อมกันนะคราวนี้ ใช้ปัญญามากมายเหมือนเขานั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้คนก่อนนะ ทำอยู่หลายวันแล้วก็ยังต้องใช้ปัญญามากมายกันอยู่อย่างนี้คนที่สองพอทำคุ้นเคยก็หน่อยก็ไปเพราะไม่ต้อง เงอะเงอะงะงะเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว มันฟ้องว่าอะไร มันฟ้องว่า คนที่ สอง เป็นคนมีปัญญาดีกว่าคนแรก คนมีปัญญาดียอดเยี่ยมจริงๆไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเจริญปัญญาให้เกิดเสมอหรอกนะ อะไรอะไร ต้องใช้ปัญญาไปหมดไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าหากว่า อะไรอะไรต้องใช้ปัญญาไปหมดแสดงว่าเป็นคนที่มีปัญญาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เข้มแข็งสักเท่าไหร่นัก เป็นอย่างนี้เราอย่าลืมพูดถึงปัจจัยเก่าด้วยสิ ปัจจัยเก่าเขาสั่งสมมาทางด้านปัญญามากมาย ปัจจัยเก่าด้านปัญญานั่นแหละ เป็นอุปนิสัยปัจจัยทำให้เขาเกิดความคิดความอ่านอะไรได้ฉับพลัน แม้ไม่มีปัญญาในคราวนั้นเขาก็กบปัญหาแตกเช่นเดียวกับอีกคนหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้ปัญญา เป็นอย่างนี้ กิจอะไรตั้งหลายอย่างเหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องใช้ปัญญาพินิจพิจารณาอะไรเลย เวลาท่านแปรงฟันแม้จะต้องให้ญาณวิปยุตเกิดถึงจะแปรงฟันได้ หรือว่าขึ้นกระไดจากชั้นล่างกันไปชั้นบน ถ้าไม่มีปัญญาเกิดมันก็ปีนไม่ถูก <laughs> ของพวกนี้ลำพังสัญญาเจ็ดก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องถึงปัญญาหรอก เพราะฉะนั้นพระอรหันต์นะครับ แม้ท่านมีปัญญาบริบูรณ์ทำมาดีแล้วก็เถอะนะครับ แต่ว่ากิจอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ปัญญาเวลานั้น ท่านทำกิจอันนั้นท่านอาจจะไม่เกิดจิตที่เป็นญาณสัมปยุตก็ได้แค่วิปยุตเท่านั้นก็ได้ เช่นเดียวกับคนทั่วๆไป แต่เอาพระอรหันต์เข้ามา ก็เพื่อที่จะชักจูงให้งงชะงักอยู่นิดหนึ่งเพราะพระอรหันต์สมบูรณ์ในปัญญาแล้วไงก็น่าจะเกิดปัญญาไปตลอดชีวิตทุกขณะจิตเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวก่อนเวลาเราเข้าห้องน้ำทำกิจที่เคยชิน ปกติก็ไม่ต้องใช้ปัญญาอะไร แต่ถ้าประสงค์จะเจริญปัญญานะได้ไหม ได้ทำยังไง
มีสติเข้าทำไมรู้ทุกข์แล้วก็มีสติ
เข้าทำไม เข้าทำไม
นั่นแหละแหมตอบดีจริงๆเลยนะครับ อย่างนี้ ยินดีจะบรรยายธรรมจนกว่าจะขาดใจตาย <laughs> ก็มีการพิจารณาไงแปรงฟันแปรงมันทำไม อาบน้ำอาบทำไมถ่ายอุจจาระปัสสาวะมันทำอย่างนั้นทำไม ปัญญาเกิดขึ้นแยะและเป็นปัญญาที่บัณฑิตสรรเสริญซะด้วยเพราะเป็นปัญญาที่เป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์ เป็นไปเพื่อปัญญาอื่นที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งเป็นปัญญาที่เกิดความเบื่อหน่ายขันธ์เพราะเห็นว่าไม่มีสาระอะไร เกี่ยวกับว่าเป็นภาระ มีขึ้นมาแล้วก็เป็นภาระให้จำต้องทำกันไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเจริญปัญญาได้นะ แต่อย่างน้อยๆก็เกิดกุศล อย่างน้อยๆก็เกิดสติ สำรวมอยู่กับอาการที่ทำอะไรอย่างนั้นก็เกิด กุศลนั้นได้ ไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องเป็นคนเจริญปัญญาไปซะหมดตลอดกาลทั้งปวงหรอก นะจะข้ามถนนก็จะเจริญวิปัสสนาปัญญากันตอนนั้นขอทีนะครับ เพราะต้องรับรู้ ไฟเขียวไฟแดงเป็นเวลาควรข้ามไม่ควรข้ามประการใด เห็นเขียวเห็นแดงเป็นบัญญัติไม่ใช่ปรมัตถ์ไม่สนใจ เดี๋ยวก็ต้องไปปฏิบัติต่อที่โรงพยาบาลหรอก หรือไม่ก็หมดสิ้นสุดการปฏิบัติ ไปรอขึ้นเมรุอยู่ที่ศาลาวัดใดวัดหนึ่ง <laughs> แต่เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับกาลเทศะ ไม่ใช่เห็นว่าเป็นของดียอดเยี่ยมเป็นกุศลที่ประเสริฐ ก็เจริญไปเสียหมด อย่างนั้นเขาเรียกว่าคนไม่รู้กาลเทศะ